สวัสดีครับเพื่อนทุกคนเย่อยู่กับผมครับโอเว่นโพนี่ครับวันนี้เราจะมาอยู่กับ รายการก็คือคลิปที่เราทำนี้เป็นคลิปที่101นั่นเอง101นะครับก็วันนี้จะมาดูคลิปเก่าๆของ channel เรานะครับ ว่า กว่าจะมาถึง100คลิปได้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เราต้องดูคลิปแรกกันเลยเพราะคลิปแรกเป็นคลิปที่ มีคนดูเยอะที่สุดแล้ว นี่ได้เลย
ตอนนี้เรา
ตอนนั้นแบบ ทำคลิปอาจจะไม่ค่อยดีมากไงเพราะแบบ ต้นทำคลิปไงก็เลยยังคลิปไม่ค่อยดีมาก
ก็น่าจะเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะ
ก็แบบ เสียงก็แปลกๆไม่ค่อยได้ยินเสียงอะนะ
เป็นแบบ ก็
เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่าคลิปนี้พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้กิจกรรมพิเศษพุง
สวัสดีครับทุกคน
สนุกสนาน ก็มีความฮาต่อไปเป็น คลิปน้ำมะเขือเทศดอยคำครับคลิปนี้แบบกระแสดีมาก
คนนี้
คือน้ำมะเขือเทศมันแบบ
จริงๆนะ คือผมก็ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่า ไม่รู้จะอ้วกเหมือนคนอื่นหรือเปล่าคะขอเตรียมถุงขยะแป๊บนึงนะคะ นี่เตรียมถุงขยะ
อยากให้ทุกคนลองกินมากเลยดูว่ารสชาติมันจะเหมือนกับที่มันแบบ
เขาบอกว่ามะเขือเทศทำแล้วผิวดีผมก็ผิวออกแทนนะแต่ว่าไม่ได้หอมเลย ซึ่งที่คนมาขายอ่ะ
อยากให้ทุกๆคน ลองชิมด้วย
ไม่ไป
เราจะดูเลยนะว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติมันเป็นแบบที่ทุกคนเห็นนะบัดนี้ครับ
อ้วกจริงๆ
นั่นแหละครับคือรสชาติมันแบบคือตอนแรกมันมานั้นแบบรสชาติผลมันแบบยังโอเคกินได้ตอนพอกำลังอยากกลืนนี่แหละอยากอ้วกมากเลยไม่รู้ทำไมต่อไปเป็นคลิป ขนมกระดาษกับคุณพฤกษ์ครับผม นี้ ไม่พูดถึงไม่ได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้คุณพฤกษ์เขาไม่อยู่จังหวัดภูเก็ตแล้วครับเขาไปสุราษฎร์แล้วครับ
เอิญโพนี่ครับอย่างที่ทุกคนเห็นผมมีแขกรับเชิญครับ นั่นก็คือใครครับแนะนำตัวครับ
เขาอยู่สุราษฎร์แล้วก็เลยไม่มี
ผมชื่อ นิกครับ โอเคครับคุณคริสนะครับวันนี้ครับจะมารีวิวสิ่งที่รอคอยมานานมากครับก็คือตามกระแสนะครับวันนี้จะมารีวิวขนมกระดาษครับวันนี้ผมเป็นไซส์เล็กครับ
ถ้าไปสุราษฎร์ผมจะไป ขอถ่ายคลิปกับคุณพฤกษ์ ขนมกระดาษแบบ
ผมกินไปแล้วแหละ
พฤกษ์ใช่ไหม
นี่ผมจะมาชิมสีชมพูก่อนครับ
คุณพฤกษ์ก็กินด้วยคุณพฤกษ์รู้นะครับที่ผมไปที่เก็ต
จากชิมให้ทุกคนดูอันนี้ผมแช่ตู้เย็นนะแต่มันไม่กรอบเลย ชิมดูเอ๊ะเดี๋ยวพี่ลงนะ คุณพวกทานสีชมพูเหมือนกัน อร่อยนะ กินของอันติดกันด้วย เหมือนกันเลย อ้าวสีชมพูหมดแล้วอ้าวเขาเลือกสีขาว
จะมีสองสีแต่ว่ารสชาติมันก็จะ
รสชาติมันจะออกหวานหวาน
แบบมันเหมือนมัดเมลโล่ไงมันจะหวานหวานมันเป็นโล่มันก็อร่อยแหละมันเป็นแบบเนี้ย
หวานไม่มากครับเหมือนมัดเมลโล่เลยล่ะ อันนี้คือสีชมพูค่ะ
ต่อไปเป็นคลิปที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้อีกแล้วนะว่ายน้ำคอนโด
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
แล้วก็คือเชฟอู
นี้เรามีกล้อง เรา มาทำ
หมวกนี้มันไม่มีแดดจะใส่ทำไมอ๋อตรงนั้นมีแดดไงแต่ว่าตรงสระไม่มีแดดเอาหมวกหลุด
มีกับอายครับ
ฟรีสไตล์ ว้าว ว่ายน้ำเป็นครับผม
อันนี้คือแบบ
ฟรีสไตล์
มีแฟนครับแต่เรามาดูแบบไม่มี
ทำไมมีคลิปย้อนหลังแค่คลิปเดียวเองอะ ว่ายน้ำเก่งเก่งต่อไปคลิปนี้กับคุณพึกไอเดอะฮอ r รอเกม อ่อนมาก
อันนี้ผมเล่นให้อยู่นะครับคุณคลิปก็ไปอยู่ข้างๆ
<coughs> ก็แบบก็มาพูด
อยู่เลย
กับเราอะไรยังไงคะ
สาย ไม่เข้าถึงนะคะ
ต่อไปคลิปนี้ Dancing Power เต้นเพลงคาใจลากประทู ฮาหนักมากมากแต่อันนี้ผมยังเต้นไม่เก่งครับ
ครับเพื่อนทุกคน
เอ๊ะยังคลิปนี้ยังเต้นไม่แบบไม่มันสะใจแต่ว่ามีความฮา
อยู่กับผม โอเว่นโพนี่ครับวันนี้ครับก็พบกับ Dancing Power part ที่2นะครับ
เนี่ยมีคนมาคอมเมนต์ ก็ในรีคลิปไทยแลนด์เจ้าประจำของเราเนี่ย อินเตอร์ แต่แบบว่าให้รอ ต่อไป ส่วนคลิปนิวคอมเมนต์นี้อาจจะไม่ได้ทำแล้วนะคะต่อไปเป็นลองชิมปิดตาท้าขนมกับเชฟอูนี่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้
อยู่กับผมครับ
สนุกขนม
แล้วก็เก็บแป้งนะโอเคผ่านแล้ว นะครับก็
เฮ้ย มือไปโดน
เป็นแพ็คอะ โอเค ต่อไปจะเป็นปลาเชฟอู๋ครับผม เชฟอู๋มาแล้วนะครับโอเค เรามาหลับตาหยุดนะครับโอเคแล้วมีกล่องนี้ครับ
ฮานามิฮานามิเก็บเดี๋ยวคือ ที่ทำแฮร์รี่พอตเตอร์นะคือ
ให้เดินไปก่อนครับ
เราเป็นลูกอมบินมิสเตอร์แพนแต่ก็ ลูกอมบินเวอร์เซอร์ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ
ไม่แน่ใจก็ขออภัยนะคะ
7 นาทีแล้วนะครับผม ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นคลิปที่ ทุกคนต้องรู้แน่นอนก็คือคลิปประดิษฐ์อาหาร อันนี้แบบมีความแรงถึงอันดับ2กันเลยทีเดียว อันดับ1ก็คือวิกิพีเดียที่เราให้ดูเป็นคลิปแรกนะ นี่เราเคยซื้อผสมอาหารแต่ว่าตอนนี้คือ แม่หยิบทิ้งหมดแล้วนะ ตอนนี้เราก็ไปซื้อเป็นขวดเป็นที่หยอดเล็กๆตอนนี้มีขายแล้วครับอยู่ที่ตลาดนาคาท้ายรถนาคานั่นเอง เป็นร้าน พอมาจากตรงบ้านก่อนนะคะก็เข้ามาครับอยู่ เข้ามานะแล้วก็เจอนะก็จะเป็นเจอร้านที่ขายพวกหมูปิ้งแหนมไส้กรอกอีสานเลยนะแล้วก็จะอยู่ข้างๆแต่ว่าจะไม่ใช่ร้านหนังสือจะอยู่ติดกับร้านหนังสือนะนั่นแหละก็จะเดินเข้าไปมันจะมีขายแบบตอนแรกมีกาวมีอะไรมีครบทุกอย่างเลยนะ
เริ่มวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะนำสิ่งนี้นำขวดนี้
เขาถามว่ากลิ่นซื้อที่ไหนแล้วก็บอกเขาเราซื้อที่ซุปเปอร์ชีปครับ
ไปล้างให้สะอาด ตอนนี้เราล้างเสร็จมาแล้วหมาดๆเลยเนี่ยเห็นไหม
ไม่ครับผม เล็กครับผมไม่ได้ซุปเปอร์ชีปใหญ่ อันนี้เป็นลูกอมบินบุสเซอร์ที่โรเบิร์ตจังขอมาใช่ไหม ไม่เขาเปลี่ยนชื่อ channel เป็นคิมานาจังแล้ว ต่อไป คลิป ป๊อปคอร์นนี่ก็ ความเรตความ
กับเชฟโอนะคะ นี่เราอยู่กันที่คอนโดนะคะ
ต่อไปคลิป ต่อไป What's in my bag เราสามารถอัดได้ถึง 15 นาทีนะ
อยู่กับผมครับเอ็ม
จริงๆอัดกี่นาทีก็ได้นะแต่ว่าอันนี้คือ
นะครับ รายการตามกระแสนะครับ
YouTube สามารถลงได้แค่ 15 นาที
ก็ ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตามกระแสนี้อย่าไป
What in my bag
ก็สนุกว่าเล่น
ต่อไป2คลิปนี้ได้คลิปลองชิมขนมหน้าโรงเรียนเนี่ยกิจกรรมเด็กภาพยนตร์ความสนุกยังไม่ปิดนะในคลิปบอกว่าปิด 35 แต่ว่าตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นปิด 40 นะคะแล้วก็คลิปสุดท้ายในวันนี้ที่เราจะมาดูนั่นก็คือคลิป นี่เลยลงไปแค่4 วันมาถึง 17 คนดูแล้ว มีคนมาบอกว่า ไอคลิปเนี้ยเพื่อนเพื่อนดูใช่ไหมไอเนี้ยที่เรากินอยู่ไอเนี้ยเป็นช็อกโกแลตใส่เป็นแค่ช็อกโกแลตแล้วก็ใส่โคนอ่ะเพื่อนบอกว่ามันแปลกตรงไหนก็คือ
มัน ไม่ค่อยแบบ
จริงๆขนมบัตรของเซเว่นนะเราจะหยิบเฉพาะเป็นพวกของเซเว่นอ่ะ เป็นพวกเพลย์อ่ะยี่ห้อเพลย์ของเซเว่นอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย